รถยืนดังเกิน
เฮ้นี่มันเสียครั้งนี้อ่อน
เฮ้ย
บ่าวแม่
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาชมรถไถนะครับวันนี้จะมีการลากนะฮะ ดันเตลิดครับ วันนี้บักเลย
รู้อยู่สร้างลูกเสียมา
ติดครับพี่น้อง สี่สิบห้านะครับ ดินมันเหนียวนะฮะ ต้องลากครับพี่น้อง
ตัดเชือกวะ
เมื่อเกียร์มาหน้ามันดักเกียร์ตะมุกเคลียร์ตัว
ที่ว่าง ที่พบเลย
จมครับพี่น้อง มันลื่นครับข้างหน้าก็ติดรอยน้ำ
ไปยืนเลย เก็บตัดเครื่อง ยันเลยหนู
ที่จะดึงนะฮะตอนนี้กำลังใส่สลักนะฮะใช้สลิง
เรื่องอะไร
มันตัวนั้นมันจะหลุดไหมถ้าหลุดเดี่ยวเลยเด้อ ถ้าตัวนี้หลุด
เก็บกอดรา
อุ้ยบอลเลยเรื่องบอลเลย
เวทจ้าแม่ตะโกนเลยบอล
เลยเลยไหม
ครับ กลับไป เฮ้ย เสียว่าได้ เกิดมาเสียกล้มเลย
เสียกล้มเรียมมาโน
เอ้าเสียเจ้า
ตู
เย็บตัดเครื่อง
ปลาลึกพานเลิก ปลาลึกพานเลิกมุก ยกยกพานหน้าขึ้นเนี่ยลูกมันติดดินยกพานหน้าขึ้น เออยกให้สุดเลยเออมันลอย เนี่ยครับจะทำการดึงครับพี่น้อง
แก้มือหน่อย
<laughs>
วิ่ง
ไหวไม่ไหว เก็บใส่ใส่เกียร์ถอยนะใส่เกียร์ถอยช่วยลุงเยาะ เออช่วยอ่าเร่งไป เออแค่นั้นแหละ เรียบร้อยครับได้แล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมง่ายๆครับ โอเค
เฮ้ยยัง
<laughs> เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้
ไอ้ลูกชายใคร
เจ็บตอนนี้ใครเลิกไอ้มันลึก ลึกพาเลิกเลย ในมัน
นี่ยังไงล่ะ
เวียกเวียกใครจะดู นี่ครับพลขับ
นี่ครับคนขับ
<laughs> นี่ครับลุงยอมมาช่วยกู้ภัยนะครับสี่สิบห้าขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูร่องรอย วันนี้ลึกแค่ไหนหลังจากรวยมันรวยของ เติมเจ๊งอ่ะมันรวย จริง
ได้ไหม
ร่องรอยครับพี่น้อง อ่ะเดยกรอยเมียนแต่เดยเชะนะเดยดังมัด
ยังได้แค่เดิน
<laughs> บ่ได้มันแชะมวยดิ ตึกสงุดไปเจีย ละเงยละ <laughs>
เมียนอุ้ยเนาะวันนี้เปียจับลึกสบาย
เสร็จแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับ
เล่หวังม่วงไหม
<laughs> กู้ภัยครับพี่น้อง
การรถทะเล
ฮะ
การรถทะเล
เออเล่ตะปีไทยเหรอ สาบ้านตะปีปริก
สามหกนะครับสามหกมาหลักสี่เจ็ด
หารุย ก็เสียค่ารูอยู่
เสร็จแล้วครับ
อ๋อมูลนุมานแต่กติบานว่ายังอ่อยมาคูด
เรียบร้อย
นะเองนะ
สามหกลาก สี่สิบห้าครับผม วันนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยนะฮะ
คาร์เวตหรือ
การทำงานของรถไถนะครับ
ดอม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 มูลเกลียวเกลียว
ขึ้นสบายๆนะฮะ
ประมาณตางพอช่วง
โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับวันนี้ก็เทดินเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามในส่วนของช่อง YouTube ดี เจ ชานนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วล่ะ สวัสดีครับ